กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว dancehero นะคะก่อนที่จะไปดูก่อนนะครับ คุณต้องฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ มา ดูกันเลย หน้าตาก็ไม่ได้แย่นะ แกะออกมาก่อน บ้างนะ แป๊บนึงสักครู่นะผู้ชม โอเค เสร็จแล้ว ออกมาก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ส่วนถ่าน ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าเขาใส่มาแล้วนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ โอเค เปิดเพลง ที่จริงอะมันมีสี่เพลงนะ เสียงไม่เข้า เสียงไม่เข้าครับ เสียงไม่เข้า โอ้ กล้องผมเลนส์ไม่ค่อยดี กล้อง AI ผมไม่ค่อยดีเนาะ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย โอเค